สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุษาสุกเกษม ผอ.กศน.อำเภอหันคา การเรียนรู้รูปแบบใหม่ AICD Model เป็นรูปแบบการเรียนการสอน และการเรียนรู้ที่คำนึงถึงตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ และกระบวนการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์การเรียนรู้ในยุคสมัยใหม่ โดยให้ความสำคัญกับนวัตกรรมทางการศึกษา การจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ การปรับเปลี่ยนวิธีการสอน และการพัฒนาเพื่อต่อยอดองค์ความรู้ในอนาคต ซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และสอดคล้องกับการเรียนรู้ในยุคสมัยที่มีความก้าวหน้า ทั้งทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ วิถีการดำเนินชีวิต และความเป็นอยู่ของคนในสังคม
นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนเกิดการพัฒนาในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดในการจัดการเรียนการสอน โมเดลนี้ประกอบด้วย เอ ไอ ซี ดี การเรียนรู้รูปแบบใหม่ AICD Model A Analyze คือครูจะต้องวิเคราะห์ตนเองและผู้เรียน โดยที่ครูจะต้องวิเคราะห์ตนเองว่ามีความรู้ มีทักษะ และมีความเข้าใจในการเรียนรู้รูปแบบใหม่หรือไม่ ครูจะต้องวิเคราะห์ผู้เรียนของตนเองว่ามีความพร้อมในการเรียนรู้รูปแบบใหม่อย่างไร จึงจะเหมาะสมที่สุด I Innovation คือการออกแบบและพัฒนานวัตกรรมที่ทันสมัย โดยครูที่จะออกแบบและพัฒนานวัตกรรมนั้น จะต้องคำนึงถึงวิถีการดำเนินชีวิต และสามารถเข้าถึงผู้เรียนตรงตามความต้องการและความพร้อม C Change คือปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน สถานศึกษาจะคำนึงถึงความพร้อม ความต้องการ โดยจะเน้นการเรียนรู้ผ่านออนไลน์ โซเชียลมีเดีย และเรียนรู้ด้วยตนเองเป็นสำคัญ D Development คือพัฒนาองค์ความรู้เพื่อต่อยอดการพัฒนาผู้เรียน จะพัฒนาการเรียนรู้เข้าในรายวิชาต่างๆ ให้ครอบคลุมและตรงตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย การดำเนินการตามการเรียนรู้รูปแบบใหม่ AICD Model สถานศึกษาให้ครูทุกท่าน วิเคราะห์ตนเอง และสรุปผลการวิเคราะห์ ความพร้อมของผู้เรียนให้ที่ประชุมรับทราบ เมื่อวิเคราะห์ผู้เรียนเรียบร้อยแล้ว สถานศึกษาได้จัดอบรมเพื่อพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ มีทักษะ มีความเข้าใจ พร้อมออกแบบและพัฒนานวัตกรรม ให้มีความสอดคล้องและตรงตามความต้องการของผู้เรียนของตนเอง ครูทุกท่านนำนวัตกรรมที่ออกแบบไว้ไปใช้กับผู้เรียนโดยผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียของ ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ผู้เรียนสามารถเรียนและส่งงานได้ทุกเวลา ทุกสถานที่ที่ผู้เรียนสะดวก เช่น รับใบงานและทำใบงานผ่านระบบออนไลน์
การจัดการเรียนรู้รูปแบบ AICD Model ของกศนอำเภอหันคา เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้หลักวงจรการบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ ส่งผลให้การจัดการเรียนรู้บรรลุวัตถุประสงค์และผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง